เรื่องของมีคมว่ากันว่าการหยอกล้อกันระหว่างเพื่อนถ้าหากนำของมีคมเช่นมีดมาเล่นกันแล้วเกิดพลาดพลั้งมีอุบัติเหตุแบบเผลอไปโดนกันจริงๆทุกคนก็จะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเรียกว่าอุบัติเหตุนั่นแหละแต่สำหรับผู้ใหญ่แล้วเขาไม่ได้มองเหมือนที่พวกเรามองกันว่ามันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุแต่คนรุ่นก่อนเขากลับมองว่าการเล่นแบบนี้มันจะทำให้ผีมาผลักจนเกิดการทำร้ายกันจริงๆซึ่งพอก๊อฟได้ฟังแบบนั้นก๊อฟก็งงว่าผีมันจะผลักให้คนแทงกันได้ด้วยเหรอมันดูย้อนแย้งไปจนมีอยู่วันหนึ่งก๊อฟก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนโดยก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ออกไปจับปลากันก่อนเพื่อจะนำมาทำกับแกล้มซึ่งพอได้ปลามาคนที่ทำกับข้าวก็ทำไปส่วนคนที่ออกไปซื้อเหล้าก็พากันออกไปซื้อจนทุกอย่างมาครบจึงได้ตั้งวงกันอย่างสนุกสนานพอดื่มไปได้สักพักกับแกล้มก็หมดคนที่ทำกับข้าวเก่งๆก็ลุกไปทำต่อและขณะที่เพื่อนคนที่เป็นพ่อครัวลุกขึ้นเขาก็หยิบมีดและเอามีดชี้มาทางเพื่อนๆให้ใครที่ว่างอยู่ลุกมาช่วยกันหน่อยและพอเพื่อนคนนั้นพูดจบโจที่นั่งอยู่ข้างๆก๊อฟก็บอกว่ามึงอย่าเอามีดมาชี้เล่นแบบนี้เดี๋ยวผีผลักพอโจพูดจบก๊อฟก็ยิ้มให้เพื่อนและส่ายหัวให้กับความงมงายของโจจากนั้นก๊อฟก็ลุกขึ้นไปเพื่อช่วยเพื่อนคนนั้นทำกับข้าวและพอตอนที่ก๊อฟจะลุกก๊อฟจึงแอบผลักเพื่อนคนที่ถือมีดเบาๆแต่กลายเป็นว่าเพื่อนคนนั้นพุ่งไปข้างหน้าอย่างแรงมากจนเพื่อนในวงเล่าร้องเฮ้ยแล้วก็กระโดดหนีกันไปคนละทิศคนละทางจึงทำให้มีดปักลงไปบนแคร่ไม้จากนั้นทุกคนก็มองมาที่ก๊อฟและโวยวายว่าแกล้งเพื่อนทำไมส่วนก๊อฟเองก็อยู่ในอาการที่ตกใจเหมือนกันเพราะเขาแค่สะกิดเพื่อนเบาๆทำไมมันถึงรุนแรงแบบนั้นก๊อฟจึงเอ่ยขอโทษเพื่อนทุกคนและเขาก็คิดว่าหรือเขาจะเมาแล้วพอก๊อฟขอโทษเพื่อนเสร็จทุกคนก็กลับมานั่งที่เดิมแล้วก็ช่วยกันทำกับแกล้มต่อและดื่มต่อไปจนกับแกล้มหมดและกับข้าวที่ซื้อมาก็หมดแล้วด้วยด้วยความที่ยังรู้สึกผิดอยู่ก๊อฟจึงอาสาไปเอาไก่ที่เลี้ยงเพื่อเอามาทำเป็นกับแกล้มให้เพื่อนและแน่นอนว่าก๊อฟแค่เอามาเท่านั้นแต่คนที่ต้องทำก็เป็นเพื่อนคนเดิมซึ่งพอเขาทำเสร็จเขาก็ถือกับแกล้มมาวางโดยที่ในมือของเขาก็ยังถือมีดอยู่จนโจ้ชมว่าทำกับข้าวเร็วมากแล้วก็อร่อยด้วยเพื่อนคนนั้นก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วทำท่าปาดคอพร้อมกับพูดว่ามันจะยากอะไรแค่ปาดคอได้ก็เสร็จแล้วจนโจ้ต้องพูดซ้ำอีกรอบว่าบอกแล้วไงอย่าเล่นมีดมันไม่ดีซึ่งพอโจ้เตือนเสร็จเพื่อนคนที่ทำกับข้าวและเขาคงเมาแล้วเขาก็เลยขำแล้วก็หยิบมีดขึ้นมาทำท่าปาดคอเหมือนเดิมพร้อมกับพูดว่าผีที่ไหนจะกล้ามาผลักกูถ้ามาเดี๋ยวกูจะปาดคอมันให้ตายอีกรอบพอเขาพูดจบก๊อฟก็ตาค้างทันทีเพราะไม่รู้ว่า ตอนนี้ตัวเขาเมาแล้วหรือตาฝาด เพราะเขามองเห็นคนตัวดำๆร่างใหญ่จับมือทั้งสองข้างของเพื่อนคนนั้นเอาไว้แล้วก็เอามือของเพื่อนดึงมีดขึ้นมาปาดคอตัวเองจนเลือดพุ่งกระจายออกไปทั่ววงเล่าจนทุกคนตกใจต่างอุทานพร้อมกันจนส่างเมาพอมีสติโจ้ก็โทรบอกผู้ใหญ่ให้เรียกรถพยาบาลส่วนก๊อฟก็ยังช็อกอยู่คาวงเล่าเพราะตอนนั้นเขาก็ยังคงมองเห็นคนตัวดำๆร่างใหญ่ๆที่ยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนคนนั้นและยืนมองดูเขานอนจมกองเลือดก่อนที่เพื่อนจะมาเขย่าตัวก๊อฟให้ไปช่วยกันก๊อฟจึงสะดุ้งและหันมาอีกทีร่างนั้นก็หายไปแล้วหลังจากบอกผู้ใหญ่แล้วเพื่อนๆก็พาเขาขึ้นรถกระบะไปที่โรงพยาบาลแต่ก็ถือว่ายังเป็นโชคดีของเขาอยู่ที่มีดเข้าไม่ลึกแม้อาการค่อนข้างสาหัสและในช่วงที่เพื่อนคนนั้นนอนพักฟื้นก๊อฟก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลเขาก็บอกก๊อฟและแม่ของเขาเองว่าตอนที่เขาถือมีดเล่นๆเขาไม่ได้คิดจะปาดคอตัวเองจริงๆแต่ตอนนั้นเขาควบคุมตัวเองไม่ได้และเขาก็ไม่ได้เมาด้วยเขารู้สึกว่ามีมือใครก็ไม่รู้เป็นมือดำๆมาจับแขนของเขาแล้วก็เอามีดปาดคอเขาอย่างรวดเร็วซึ่งเพื่อนก็พูดไปน้ำตาไหลไปส่วนก๊อฟก็ได้แต่ฟังแล้วก้มหน้าเพราะนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นซึ่งก๊อฟก็เห็นแบบเดียวกันแต่ก๊อฟก็เลือกที่จะไม่พูดต่อเพราะเกรงว่าเดี๋ยวเพื่อนจะกลัวไปกันใหญ่แล้วบอกว่าฟาดเคราะห์ไปไม่เป็นไรแล้วนะซึ่งในขณะที่ก๊อฟปลอบอยู่แม่ของเขาก็พูดขึ้นมาว่าโบราณเขาบอกว่าอย่าถือของมีคมเล่นหรืออย่าเงื้อใส่กันเองเพราะบางครั้งผีอาจจะผลักจนทำให้อีกฝ่ายบาดเจ็บหรือตายได้แบบไม่ได้ตั้งใจก็เก็บไว้เป็นบทเรียนกันบ้างจะได้ไม่มีใครทำอีกพอแม่พูดจบทั้งก๊อฟและเพื่อนก็นิ่งกันพร้อมกับถอนหายใจเบาๆซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นมันก็เปลี่ยนความเชื่อเรื่องนี้ของก๊อฟไปเลยจากที่ไม่เชื่อก็กลายเป็นไม่กล้าลบหลู่ไม่ทำและจะไม่เล่นแบบนั้นอีกแล้ว